ค่ะ เกศสวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะ มาสาดีกว่าบ่มาเนาะค่ะเนาะแนวทางมื้อนี้เลขลาวนะคะลาวพัฒนานะคะ ของแม่จุกนะคะแม่จุกก็ได้ส่งแนวทางให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าแม่จุกจะให้ตัวใดนะคะ วันที่สิบตุลานี้นะคะเลขฮานอยของแม่จุกนะคะกันนี้นะคะ นี่นะคะแม่จุกได้ให้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเกดลงให้นะคะ เกดลงให้อีกรอบนะคะ ลาวพัฒนานะคะของแม่จุกนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ของแม่จุกนะคะ เนี่ยนะคะ วันที่สิบ ตุลาหกห้า นะคะ เบิ่งนะโทรศัพท์เราปิดนะ ไหมานะคะ มีสี่มีห้า เลขวิ่งแม่จุกบ่นะคะ ค่ะ วิ่ง สาม สี่ห้า ชัดกันอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะสามสี่ห้าจับคู่ให้ มื้อนี้หน่อยโตนะคะมื้อนี้หน่อยโต สี่ห้า สี่สาม สี่สี่ ห้าสาม ห้าสี่ ค่ะ นี่แหละค่ะแนวทางของแม่จุกนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ของ อาจารย์เจริญศิลป์นะคะสงสัยคุณพ่อเพิ่นยังบ่ได้ว่างเลยนะคะโทรไป หาคุณพ่อเพิ่นบ่รับเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะแนวทางของแม่จุกนะคะลาวพัฒนานะคะ เอาไว้ถ้าไปแนมเบิ่งนะคะกับสำนักอื่นๆก็แล้วกันนะคะว่าแนวทางของแม่จุกนะคะเขากับสำนักใดบ้างนะคะขันมากกระจัดเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ พอกันนะคะ ว่าของแม่จุกจะแตกแตกไม่แตกนะคะ ลองเอาไปเป็นเพียงแนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะเพราะว่าเกดก็ได้เอามาเป็นเพียงแนวทาง คือกันนะคะเบอร์โทรศูนย์แปดหก สองสองห้า หกหนึ่ง สี่ศูนย์นะคะ นะคะแนวทางนะคะเนาะแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ อันนี้นะคะลาวพัฒนาสี่ สี่โมงนะคะสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่ง ทุ่มครึ่งนะคะ อันนี้ก็ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะกลับมาเป็นลาวพัฒนานะคะของแม่จุกนะคะ ก็แคปหน้าจอกันไว้ไปกันแล้วกันนะคะเนาะมื้อนี้นะคะ เกดก็ขอให้ เลขฮานอยนะคะของแม่จุกแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ เข่าบนเข่าล่างเลยนะคะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สำหรับแนวทางมีเขามีหลุดนะคะ เพราะว่าทั้งช่องเองก็ได้มาตอนพี่ตอนน้องนะคะ เกดก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่จุกหลายๆเด้อค่ะสำหรับแนวทางนะคะ เลข ฮานอยนะคะ หรือลาวพัฒนานะคะ เอามาฝากแฟนคลับทางช่องแม่เกดพาโชคเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ